ต้อนรับสู่ช่อง I am the mouse ครับวันนี้เราจะมาเล่น Roblox map อะไรนะครับ คุณไอ
จูจูชินานิก้านะฮะซึ่งแบบนี้ค่อนข้างที่จะ
เด่น
ก็ตีกันนั่นแหละสำหรับใครที่รู้นะฮะ
จอมเวทนั่นเองนะครับ
ส่วนผมก็คือไซซีเอสแล้ว คนสีดำๆแบบเหมือนว่าเหมือนคำ
ไอ้ดำนั่นเองครับ
ใดสักคำหนึ่งไอ้ยอย่าเหยียดก็คือเขาอันนี้ เขามีนามว่า อะไรนะ
ไอ้เต้นั่นเอง
roblox ทีวีมั้ง roblox ทีวีแล้วก็ กลัวอะไร นั่นแหละโอเค คลิปนี้ผมก็จะให้คุณ I am mouse กับสองคนนี้ตีกันเลยโอเคเพราะฉะนั้นได้เวลา แป๊บนึงนะกูมาก่อนนี่ โอเคมา เริ่ม1 2 3เอากันเลย เอากันเลยเฮีย สูมลีดาดาไม่ใช่ อะไรวะน่ะแบ็ครูม เดี๋ยวกูมาเลยเดี๋ยวกูอาจจะดูแบบว่าสดๆได้มาก็ได้ใช่ลืมบอกไปนะเราแข่งอันนี้กันแค่3 รอบนะ
สามรอบโอเคดี
ไม่เดี๋ยวเอากี่รอบเดี๋ยวผมกูขอให้มึง request เลย
สามรอบ
บ้าดิ
เออ
บอลรีเวสมาละวิ่งมาละ
อะไรวะ
เฮ้ยมิสไซล์กำลังลงทรายกำลังบินไป
What? What the fuck?
โอ้ยพ่อจัดเป็นพ่อ
กูกระเด็นเลยอ่ะไอ้กระเด็นเลย ขวางทางเองอ่ะ
โอเคตีกัน
ไอ้เหี้ยขวางทางอ่ะ
โคตรเกลียเลยกูวิ่งแบบ เนี่ยจังหวะนี้โอ้กำลังใช้ skill โอ้ยกูใช้ skill ไม่โดนไอ้เต้ย้อนมาจังหวะนี้ไอ้เต้เอ็มวัน
อย่าขวางอย่าขวางพี่อย่าขวางพี่อย่าขวาง
โดน เอา กูเปิดวิวดีกว่าไอ้เนี่ยเอ้ยไม่ดีกว่าเดี๋ยวมันบังคนดูกู บินดีกว่า พวกมึงอันนี้มันพวกมึงอันนี้ไม่มี skill อันนี้ตี บอลหรอก นะฮะอย่างง่ายอย่างง่าย เอา ไงฮะ ถึงด้าถึงด้าโอ้ยเหี้ยพงแต่ว่าพงว่ามันจะ สาม ตอนนี้ไอ้เต้นอนไปกองพื้น โอ้โห skill สอง
<laughs>
ตอนนี้เลยฮะ โอ้โหแล้วไอ้เต้นอนเครียดไอ้เต้ skill เมื่อกี้โคตรเครียดเลย ไอ้เต้ไม่โดนนะฮะโอ้โห แม่ทำแม่ทำเหี้ยกันวะ โอ้ย skill หนึ่งของกันแต่ว่าไอ้เต้ตอนนี้ไอ้เต้ก็ skill สองไม่โดนนะ skill สามโดนกลางวันนี้โอ้ย skill ตอนนี้ skill หมดแล้วไอ้เต้ แล้วโอ้ยโดนกันขึ้นโอ้ยโดนกันขึ้น แล้วโอ้โห
ว้าว
ไอ้เหี้ยอะไรวะเกิน โดน ลุก แต่ว่า โอ้ขอโทษแล้วโอ้ไม่โดนแต่นี้
เดี๋ยววันนี้
แต่ว่าเฮ้ยสุกุระกับโกโจคุยกันเลยเหี้ยจะเอาอะไรโอ้โห ไม่หรอกป่ะ โอ้ยเต็มจอโอ้ย เนี่ยจังหวะนี้ โอ้ยแดก โอ้
โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเขาตีกันอยู่
โอ้ยมึนกับพื้นว่ะ
แล้ว นี่พื้นอะไรไม่ใช่พื้นเรียบๆวะ โอ้โหตอนนี้ไอ้คิวมั่วจัด ไอ้พงมือสวนไอ้พงเลือดส้มแล้ว
ไม่เก่งใจชุดเลยนะ
โอ้โหแม่งมั่วจัดเมื่อกี้ skill สามทำไมคุยแล้ววะ เดี๋ยวนะเขาไอเต้กำลังวิเคราะห์อยู่ว่าจะเอายังไง
ตะกี้ก็โอ้ย
ไอเต้ก็
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เต้แม่งขัดคุยเลยไม่รู้ว่าเต้ตรงนี้ เต้กำลังวิเคราะห์อ๋อจะเอาไง เต้คิดอยู่ คิดสิขับปุชิโน่ โอ้ยสวน skill สามแล้วผมไม่ทำไม่จัดเดี๋ยวนี้โหโอ้ skill สองเพื่อนแล้วว่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแต่มันอาจจะเป็นเทคนิคลับเดี๋ยวนี้โหโอ้ skill หนึ่งสวนโอ้คือเราแต่ก็ไม่โดนนะครับโอ้ skill สี่ต่อฮะ โอ้ ตอนนี้เลือดค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับ โอ้ไอ้พงผมโดนลุกแล้ว
ไม่สูสีแล้วโอ้ย
สีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้ว เหลืองเขียวเดี๋ยวนี้ไง โอ้แม่งโอ้โหแม่งว้าวโอ้โห
ว้าวหมดเลย
ว้าวหมดเลยเฮียตอนนี้คงเหลือ skill สี่ทุก skill นี่ตอนนี้คือเขาติดอะไรรู้ฮะเออไงโอ้ไอ้พวกสวนโอ้ยไงโอ้ไม่ปาไม่โดน นะ สติละ โอ้ยโอ้ยก่อนโอ้ยนี่
ไงเหี้ยเนี่ยเหี้ยเอ้า
เอ้า เหี้ยหยุดตีเอ้าหยุดตีแล้ว
เอ้า อะไรวะ
อะไรวะอะไรวะไอ้เหี้ย
ทำไมจะมันหยุดอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่เป็นเน็ตเหรอวะเป็นเน็ตเลย ยังไงฮะเขายังไง โอ้ยโดนบล็อกแตกน้ำแตก แบบแตกเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ยทำไมมันหลบได้อ่ะเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันหลบได้โอ้แมทริกหลบแบบเด็ด เฮ้ยเต้าเต้า เต้าเว้ยเฮียเต้ ทำได้ไงว่ามีฮาคิสเกตเหรอวะเนี่ยสักครู่มีฮาคิสเกต
อะไรวะ อ๋อรู้แล้วเน็ตแม่งกากเกินที่มันเลยรู้ กูรู้เลย
combo ได้ไงวะ
รู้เลยกูคาดเดาได้เลย
มันเป็นเน็ต มันยอมเป็นเน็ตแบบให้มันกากขึ้นเพื่อโหลด skill มันไหนเพื่อโหลด skill มือเหรอวะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยแหละ
เออ
เดี๋ยวว่ามันดูแบบใกล้ชิดกันนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้ combo แบบแต่ก็ไม่โดนฮะไอ้คนสวน สวนโอ้โห combo เดียวกันฮะโอ้ยไอ้พงรู้จักเอ็มวันแล้ว โอ้ยพงไม่รู้จักของคนดีไอ้พงแม่งปากค้อนไปไอ้เต้หน้าแหกแต่วันนี้ไอ้เต้ยังไง ดีฮะเดี๋ยวนี้เต้โอ้โหแม่งอันนี้เต้ไม่โดนไอ้เต้นี่ เต้ไม่บล็อกแต่ตอนนี้เต้สวนอะยังไง เต้สวนเยอะ ตอนนี้โอ้โหสวนโอ้โหแม่งก็ไม่โดนว่าวคู่ไอ้โหก็ว่าวไอ้นั่นก็ว่าวไอ้นี่ก็ว่าวไอ้โหไอ้ผมปากค้อนไป มันตกอะไรฮะ โอ้ยบล็อกแตกโอ้โหแตกเลยแตก เดี๋ยวนี้โอ้ไปแล้ว โอ้ย skill สี่หนึ่งโอ้โหสี่ชนะโอ้ลองไปแต่วันนี้
โอ้ย
skill สี่สวนสี่ต่อ แต่วันนี้ไอ้เต้อะไรไม่รู้ไอ้เต้ดอนมั่ว ไอ้เต้ทำอะไรของมันไม่รู้ ไอ้พงก็กำลังมึนๆแล้วตอนนี้ไอ้พงเริ่มเหลือแล้วเมื่อกี้ไอ้เต้ทำอะไรเขาเห็นนะ แต่เนี่ยโอ้โหไอ้พงสวน ไอ้เหี้ยไม่ทำไมพวกมึงสู้กันนานแต่วันนี้แค่เริ่มสกอร์แรกนะเนี่ย
7 นาทีแล้วน่ะ โอ้ย โอ้ยอยากเปลี่ยนตัวว่ะตอนเนี้ยโอ้ย
โอ้ยพงแล้วตอนนี้ พงเอาแล้ว ครับ เปิดมาได้ก็ดีนะ ลงการ์ด ไอ้พงถอยดิกดดิ เดี๋ยววันนี้ไอ้
โอ้ย
แหวะ
โอ้ยโอ้ยบริยานบริยานบริยานกูใครทักมาวะไอ้เหี้ย
ไอ้พงอาจจะเลือกเจ้าก็จริงแต่ว่าไอ้พงวันนี้
ไอ้เหี้ยใครทักมาวะ
ไม่ดูตายครับ
ทิ้งแม่งเลย โอ้ย
โอ้โหโดนปลาค้อนโอ้โหแต่ก็โดนพุ่งมาเลยพุ่งก็ปลาสวนโอ้แล้วก็ไอ้พงตายปะวะตาย finisher กูเห็น อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวกูดึง
คุย อะไร
มึงเป็นตัวสัญญา อย่าเพิ่ง
เอ้ยผิดตัวเหี้ย เอ้าผิดตัวแป๊บนึง โอ้ยผิดตัว แป๊บนึง เออ ได้ละแค่นี้ เฮ้ย
โอเคโอเคถอยหยุดแยก แยก โอเค เริ่มเอาเลย ไม่รู้ว่าคุณคาบิเขาส่งอะไรมานะครับ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดู
โอ้ยคุณในพี่คุณพี่คาบิผมไม่แน่ใจว่าเขาส่งอะไรมานะครับแต่ผมแค่ตอนนี้คือผมสนใจแค่ว่าตอนนี้คือว่าเกิดอะไรขึ้น ไอโฟนใช้สตรีไอโฟนใช้ หมัดมวยโคตอนนี้ไอโฟนนี่ใช้หนามเพื่อนมัน
อืม
ไอโฟนนี่แหละจริงๆแล้วไอเต้มัน2-1แต่ว่าไอเต้ไม่ยอมรับ จริงแล้ว
กวนตีนขมับแม่ง
ไม่ได้
ขึ้นศาลขึ้นศาล ไม่กูนี่ไม่ได้เข้าไอ้ควายกูเล่นผิดตัวกูเล่นโกเจอ
ไอ้เหี้ยชิบหาย แล้ว
คิดก่อนว่าจะเอาไงดี เพราะว่ากูขอ
ไอ้ skill เอ็มบัปเป้
จัด ตรงนี้ไงเดี๋ยวนี้เขาดูแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยลำไทยเก๊กลำไทยเก๊กรีเฟกรีเฟก
ไทยเก๊ก
รีเฟก
ไอ้รู้สึกว่าคนจีนจัดเลย
เฮ้ยตรงนี้ มันตายแล้วนะ โอเคฮะโอเคฮะเดี๋ยวผม reset คุณเต้ก่อน
ไอ้เหี้ย
ให้เขาอันนี้ไม่เมียนติใจเย็นนะใจเย็น
แม่มึงไงไอ้เหี้ยกูก่อนเลย
เดี๋ยวกูแม่งกด up score ก่อน
ไอ้ แม่ง
นะ0 2-0นะ
ไอ้เหี้ยมันจะเป็นการดูที่โกงมากๆเลยใช้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึง2-0ไอ้เหี้ยมึง2-0แล้วนะ
ฮะ
ชูชู ชูชู มันบอกว่าอะไรวะ
กูไม่ดาบแสงอะไรนี่แหละไม่ใช้ดาบแสง
กูไม่ใช้ดาบสาย
และตะกี้คืออะไรครับ
เมื่อกี้ดาบแสง
ผมย้อนฟุตได้นะผมมีฟุตนะ
กูมีฟุตนะเมื่อกี้ ทุกคนไม่มีฟุตกันหมด มันเหมือนมันบอกความสามารถดาบมั้งว่าแต่ว่าอันนี้ถ้ามันโดนมือสามรอบมันจะอันนี้มั้ง <laughs> โอเคมา
โอ้ยกูยังไม่ทันตั้งตัวเลย
หยุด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 
กระทืบแม่งเลย
ไอ้เหี้ยประเด็นตีกู ข้อหาอันนี้ตีโดยที่อันนี้ไม่ได้ตั้งหลักกูปล่อยสีแดงไปก่อน
โอ้ย โอ้ย
ไม่ดับไม่สะใจกูอะ
ไอ้สัส
แฮ่แย่ ทุกคนมี footage นะว่าอันนี้ เต้ใช้ดาบแสง
โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ใช้สัก skill เลย
มึงมันบล็อกได้ตัวนั้นน่ะมันบล็อกได้ใช่กู เออนั่นแหละแล้วก็เอ็มวันส่วนมันได้นะท่านั้นน่ะแต่กูบล็อกค้างได้
ว้าย
แต่ได้บล็อกอะไม่ได้เพราะมันโถมเกิน เหี้ย
โอ้
เหี้ยไปโหดจัด
กูสะใจเฮีย
เนี่ยตัวนี้คือจอกูไปแล้วจอกูเริ่มไปแล้ว
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เหี้ย
เหี้ย skill สาวเนี่ยกูชอบเนี่ยเฮีย
เพราะว่า สาม ไม่ใช่ สามหาที่หาย
อย่าให้มีครั้งที่สอง
ไอ้พงเตะไอ้พงหมัดไม่โดน
ไอ้การคอย
การคอหลุดการคอหลุด
มึงมา
โดนดึงไอ้เนี่ยไอ้เต้ไงไอ้เต้เออเลยทีนี้เออเลยเออสี่สี่ ถึงไงถึงไง อย่าอ่อนจัด
โอ้ skill สามสุดที่รัก อย่านะ
ไอ้เหี้ยกูเกือบโดนนั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไอ้สัตว์ว่าวไอ้เหี้ย มึงอยากโดน skill เตะก้านคอกูเหรอ
เนี่ยเขาเนี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยซ้ำกู ซ้ำกู
โหดจัด ไอ้โคสาม ไอ้สามไม่แรงที่หายเนี่ย
ประเด็นเลยอะ ใจเย็นๆพี่บาพี่บาใจเย็นๆเราคุยกันได้พี่บาว
ฟังกูนะถ้าเลือดตอน ฟังกูนะถ้าเลือดมึงเหลือแค่ 40% น่ะมึงก็จะตายเว้ย
พี่บาว
จริงๆวันนี้ skill สาม flicker เลยอะโหดจัด เนาะ อะไรอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทะลุไอ้
โอ้ยเหี้ยกู
โอ้โหทะลุกูยอม
อันนี้นะไม่ได้เปิด preview นะไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงลองดู footage กู
แม่งทะลุได้ไอ้เหี้ย โอ้โห
กูนี่นะไม่ได้เปิดรีวิวให้มันนะเข้าใจไหม กูมีหลักฐานอยู่ในมือคลิปอยู่ในคลิปกูเนี่ยถ้ากูเปิดเนี่ยแม่งบาปแม่งเหี้ยนะเว้ย
มันเป็นตาสุดท้ายของกู
เอาเหี้ยกดผิด
<laughs> ไอ้เหี้ยโดนสกัด
โอ้ยเหี้ยโดนตีนะ โอ้ยเหี้ยโอ้สแปมเมอร์ไอ้สัตว์เต้ตอนนี้สแปมเมอร์แล้ว ไอ้เต้ไอ้โฟก็ตีไม่โดนไอ้นั่นก็ตีไม่โดนโอ้ยเหี้ยปัญญาอ่อนกันที่ผ่า
โอ้ยอีกนิดนึง
นี่โอ้ไม่โดน โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยแม่งเมื่อกี้แบบกูจะหลุด โดนยังไง เฮ้ยไอ้พวกไม่ตายไอ้พวกนี้มีชีวิต
นี่เตะกลาง
ไอ้เขาเป็นมนุษย์มันก็
เตะกลาง
ฉันรัก ฉันกลัวเป็นถึงแม้ฉันอาจจะตื่นเช้าแต่ฉันไม่รู้จะทำอะไร ไอ้พวกระวังระวังโดนนี้นะ skill 3มา finisher
กูใกล้ตายละกูใกล้ตายละ
วิ่งหูสองไม่โดนตายนะท่านั้นอ่ะ
กูใกล้ตายละ
ถ้ามึงโดน3หรือ2ถ้ามึงโดน3หรือ2มึงตายทันทีเว้ย ก็บอกแค่นี้แหละ
กูใกล้ตายละเฮียกูใกล้ตายของจริงละ
เฮียแม่ง
เบลียด เบลียด
ไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยด็อกแบ็กไกลชิบหาย
เบลียด
แต่มันอันนี้คงแต่มันคงไม่ใช่หายเลยอะ
เบลียด เบลียดครับเบลียด เบลียด ท่าเดียวเท่านั้นที่กูชอบ ป่าแม่งได้หมดอะ
อุ้ยโอ้ไม่โดนว่านได้ไงอ่ะโอ้เมื่อกี้ระยะประชิดเลยอ่ะ
เบลียด เบลียดรักกูสกอย
แบบว่าแบบเมื่อกี้แบบสามารถระยะแบบ
เบลียด
領域展開。
เอ้า
เอ้ามันใช้อันติทำไม อ้าว
อ๋อมันไม่ใช่
ใช้ได้กูใช้ได้นะไอ้เหี้ยกูใช้ได้นะ
ไม่อันนี้มันกดโดนกูเว้ย มันก็เลยกดพังทิ้งแม่งเลย
เบลียดเบลียดกลัว
ไอ้เหี้ย มึงไม่มาเดินใกล้ตะกล้องทำครัวอะไรวะ
เบลียดโอ้เบลียดโอ้ยไอ้สัตว์มันรู้ทันวะทำไมมันรู้วะ
ไอ้พงแม่งเฮ้ยไอ้พงตายยังไม่ตายไอ้พงยังมีชีวิต ไอ้พงติดสนทานดุดันไม่ติดไทยฟอร์มิเซเลเตอร์
โอ้ คุณท่านทำอะไรกันอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยควรชิบะยูโอตาย
มาไงกลับไป ถ้ามันเล่นตุกติกเมื่อไหร่กูมึงเจอ skill กูแน่ไอ้เหี้ย
เอาอยู่มาดิไอ้เต้
อย่านะวิ่งมาโดนนะวิ่งมาโดนปืนนะ วิ่งมาโดน sniper นะ วิ่งมาโดน sniper นะอย่าหานะอย่าวิ่งเข้ามานะ
มาดิวะเฮ้ยรอบนี้กูมาแล้ว กูมาแก้แค้นให้เพื่อนไอ้ควาย ไปไหนหรอไอ้หนุ่ม
โอ้ย
มาสิหนุ่มเฮ้ยไอ้ยี่นี่ไอ้ยี่นี่แม่งไอ้นี่จะนอกสนามเว้ย
ออกนอกสนามเหรอ
ถ้ามันนี้ขโมยมือที่กูร้านนิทานเว้ย คนนี้โชว์เลย ว่า มึงทำอะไรของมึงอะ
กลัวไอเอามูเซตมาเผื่อมันออกนอกสนามกูจะได้จัดการมันไง
ไม่ออกนอกสนามไอ้เหี้ย แม่งมานี่สัตว์
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
โอ้ยนี้ไม่ต้อง
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ขาดครึ่งเลย
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไอ้โบ
ฮะ
มึงเห็นไซส์มึงเห็นไซส์มึงทักกลับวะ
จะ นู่นเหรอ
เนี่ยไอ้โบ ถอยมานะ
อืม
ฟังกูนะไอ้โบ stay back หรือไม่ก็หนีออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด
กูไปไหนได้บ้างเนี่ยกูวิ่งไปไม่ได้มันวิ่งไปไม่ทัน
มึงทำยังไงก็ได้แหละให้มึงรอดอ่ะ มึงทำอะไรของมึงอ่ะ
วางระเบิด ไอ้กูออกมาโคตรไกลเลย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวโอ้ย แผ่นดินไหว earthquake earthquake ทำไมวะมันมีอะไรวะขอไปดูหน่อยดิ earthquake
ว่าแผ่นดินไหวเฮีย
ไอ้กูแนะนำนะเป่าปิด กล่าวปิดคลิปให้กูหน่อยเถอะ
โอเคได้โอเคได้โอเคครับสำหรับใครโอเคสำหรับใคร วันนี้ก็เลยกดไลค์กด sub กันได้แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องผมแล้วก็มาแล้วก็ช่องอีกช่องนึงฮะที่ผมไม่แน่ใจว่าคนติดตามหรือเปล่าก็คือช่อง แล้วก็ทีวีนะฮะ โอเคทีนี้ก็เจอกันใหม่แล้วของกูในมอสแต่ว่าของกูนี่ยังนะฮะเพราะว่ากู
ปิดคลิป